ถ้านับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วันนี้จะครบรอบ สามสิบสาม ปีการจากไปของคุณสืบนาคะเสถียรนะครับ ซึ่ง สามสิบสาม ปีที่ผ่านมานั้นการจัดงานรำลึกคุณสืบ นักอนุรักษ์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนของกระแสการล่าสัตว์ป่า และก็การทำลายธรรมชาติโดยเฉพาะพื้นที่ป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนั้นจัดขึ้นต่อเนื่องนะครับ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีที่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานนั้น เป็นพื้นที่ป่าที่มีความสำคัญมีความสำคัญต่อมรดกโลกครับ โดยเฉพาะพื้นป่ามรดกโลกเขาใหญ่ดงพญาเย็นครับ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติทับลานนั้น เป็นอุทยานหนึ่งในสามอุทยานที่อยู่ในพื้นที่อุทยานมรดกโลกนะครับ ก็คือเขาใหญ่ทับลานและก็ตาพระยาครับ พื้นที่ตรงนี้นอกจากมีความสำคัญทางธรรมชาติแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเป็นภูมิลำเนาเดิมของคุณสืบนาคะเสถียรนั่นเองนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะรู้จักในมุมต่างๆของคุณสืบในการทำงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าตั้งแต่การเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าที่เกิดจากผลกระทบของการสร้างอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็การกระตุ้นเตือนเรื่องการล่าสัตว์ป่าในผืนป่าห้วยขาแข้งครับ มีความพยายามหลาย ๆ อย่างที่จะกระตุ้นให้กับประชาชนคนไทยแล้วก็สังคมทั่วโลกหันมาสนใจของการรักโลกและก็รักผืนป่านะครับ ประเทศไทยเองก็มีความกระตุ้นเตือนในการอนุรักษ์ผืนป่า โดยเกิดทั้งกลุ่มป่าต่าง ๆ ที่เป็นมรดกโลกทั้งกลุ่มป่าแก่งกระจานและก็หลาย ๆ กลุ่มป่าที่มีความสมบูรณ์ทางด้านสิ่งแวดล้อมและก็สัตว์ป่าครับ ไทยพีบีเอส ในครั้งนี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับหลากหลายอาชีพที่เป็นกลุ่มนักวิจัยสัตว์ป่า และก็นักอนุรักษ์ และก็ทำหน้าที่ในการที่จะต้องการดำรงเผ่าพันธุ์สัตว์ป่าในผืนป่าธรรมชาติหลาย ๆ พื้นที่และก็หลาย ๆ บทบาทนะครับ ไม่ใช่แค่การต่อสู้เรื่องการล่าสัตว์ป่าเท่านั้น แต่ว่าเป็นการต่อสู้ด้านของเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ ที่อาจจะเป็นโรคอุบัติใหม่ ที่เกิดเป็นภัยคุกคามใหม่ๆ ที่ทำให้สัตว์ป่าลดจำนวนลง หรือว่าลดการขยายพันธุ์นั่นเองครับ รวมไปถึงโครงการก่อสร้างต่างๆ ของภาครัฐที่แน่นอนครับว่าส่งผลที่ดีต่อเศรษฐกิจประเทศ แต่ว่าบางโครงการก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นโครงการบางโครงการจะต้องล้อไปกับธรรมชาติ ในเมื่อมีโครงการที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าแล้วก็ต้องมีพื้นที่ที่ทำให้สัตว์ป่าแล้วก็ต้นไม้นั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ครับ โดยเฉพาะพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ มีโครงการพัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่เกิดขึ้น นั่นก็คือการขยายถนน สามศูนย์สี่ แล้วก็มีการสร้างสะพานทางเชื่อมป่ารวมถึงทางลอดให้สัตว์ป่าได้เดินข้ามครับ เรามารับชมความคืบหน้าของโครงการนี้ว่าได้รับความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะเสือโคร่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการชี้วัดความสมบูรณ์ของป่านั้น เขาใหญ่ไม่ได้ถูกพบมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ จะมีความสำเร็จในการที่จะขยายพื้นที่หากินจากทับลานไปสู่เขาใหญ่หรือไม่ คอยติดตามทางไทยพีบีเอสครับ